พาไปดู มีนกมาอยู่หลังนกแก้วด้วย พามาดูนกแก้ว เอามาผูกไว้ เอาน้องมากินหญ้า เอาน้องมากินหญ้าข้างถนน หญ้าขึ้นเยอะ เอาน้องมากินหญ้า นี่น้องแก้วกำลังกินหญ้า ตัวนี้เป็นข้างคลอง คลองน้ำหน้าบ้าน ที่คลองน้ำหน้าบ้านหญ้าจะขึ้นเยอะ ก็เลยเอาน้องแก้วมากินหญ้าตรงนี้ กับแม่ต้อง เอาน้องมาเล็มหญ้า เราก็จะได้ประหยัดเวลา ไม่ต้องไปออกไปตัดหญ้าให้น้อง ตรงนี้อยู่ริมคลอง ตรงนี้เป็นถนนนะคะ ริมคลอง น้ำก็เยอะ น้ำในคลองก็เยอะ ฝนตกเกือบทุกวันช่วงนี้ ควายเขาจะไม่ค่อยเลือกหญ้าเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนวัวนะ ควายเขาจะกินได้เกือบทุกประเภทเลยหญ้า หญ้าแก่ๆน้องก็กินนะคะ หญ้าขึ้นเยอะ หญ้าขึ้นสูง แทบจะมองไม่เห็นน้องแก้วเลย คลิปนี้ก็พามาดูน้องๆมาเล็มหญ้าข้างคลองหน้าบ้านนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย